สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนบ่ายๆ มื้อนี้พามาเลาะครับ มาเลาะทางขาดงเฮา พิกัดก็อยู่บ้านคำตานานะครับ แถวบ้านผม บ้านคำตานา ตำบลพนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮานี่แหละครับ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งต้นไม้ครับ เพิ่นปลูกต้นไม้อยู่เทิงรอบๆ ป่าอ้อย ป่ายางพาราเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่ง หาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง ผู้ใดมีไฮ่มีหยัง อยากปลูกไว้ริมๆ นะครับ ริมๆ ริมๆ ทางนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ นี่ครับ งามเลยพี่น้อง ต้นนี้ห้วย สูงเลยครับ ต้นสักนี่ครับ นี่ต้นสัก อันนี้ผมว่าบ่ทันถึง 10 ปีแล้วครับนี่ ใหญ่แฮง สวยนะครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนว นี่ครับ บ่จำเป็นต้องปลูกอยู่คันแทนาเด้พี่น้อง นี่ต้นสักมันต้องอยู่จั่งซี้ อยู่ขาดงจั่งซี้ครับ เป็นขี้หินแห่จั่งซี้ครับ ต้นสักงาม มีต้นงาม ประมาณ 20 เกือบ 40 เมตรพู้นเลยครับ ความสูงนี่ นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งเรื่อยๆ ทางนี้ก็สิเป็น มียางพารานะครับ แต่ว่าทั้งยางพารานี่ก็ปลูกต้นพะยูงก็มีนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่มมูลค่าในพื้นที่ของเฮา เพิ่นก็ปลูกริมๆ นี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิเบิ่งแต่เหง้ามัน เหง้ามันงามนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย สะออนหลาย นับมื้อมันแฮ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วมีมูลค่าเด้ครับ ของพวกเนี่ย พวกต้นไม้ แทนที่เฮาสิปลูกแต่ยางพารานะครับ นี่ต้นนี่แหละแฮ่งใหญ่พี่น้องนี่ นี่ครับ ต้นนี้ใหญ่งามครับ สูง อันนี้ต้นสักครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งนะพี่น้อง ประมาณ 40 เมตรพู้นละครับ 30 หรือ 40 เมตรพู้นละครับนี่ ต้นงามคัก หาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ผู้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็ดี อยู่เมืองนอกก็ดีนะครับ หามีพื้นที่ว่างๆ ที่ไฮ่ที่หยังนะครับ ส่งเงินส่งทองมาให้พ่อให้แม่ทางบ้านเฮ็ดไว้ถ่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ทางข้างๆก็เป็นป่ายางพารา แทนที่เพิ่นสิปลูกยางพาราหรือว่าปลูกอ้อยอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกไม้เศรษฐกิจนำครับ นี่ก็เป็นไม้ดู่พี่น้อง ไม้ดู่นี่ โอ้ งามครับ ต้นใหญ่ครับ เนี่ย ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนี่ มันเป็นคล้ายๆ ว่า เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยครับ งามพี่น้อง เนี่ย งามคักเนี่ย เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วแฮ่งงามไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็นั่งรถประจำตำแหน่งเนี่ยครับ สูงพี่น้องเอ้ย เป็นแถวเป็นแนว นี่ครับ สังเกตเบิ่งนะพี่น้อง ไม้สัก ไม้สักเพิ่นสิเติบโตได้ดี ในพื้นที่แบบเป็นป่าเป็นโนนๆ จั่งซี้ หลายคนก็อาจสิฮู้แล้วล่ะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่ป่านี่สูงพี่น้องนี่ ผมบ่รู้ว่า ถ้าอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้านี่ มันสิมีค่าเท่าไหร่ ผมก็บ่ฮู้จักคือกันครับ แต่ว่ามีค่าแน่นอนครับ พวกนี้ ปลูกถิ่มๆ ไว้ครับ เพิ่นบ่ได้มาสนใจอีหยังเด้ ปลูกถิ่มไว้นี่ครับ เป็นแถวเป็นแนว นี่ครับ ต้นประดู่ อยู่กับต้นสัก พาพี่น้องมาเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศได้ซื่อแล้วครับ มาทางขาดงเฮามื้อนี้ ทั้งโนนทั้งสูง บ่อยู่ไฮ่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่แต่ท่งไฮ่ท่งนาหลายพี่น้องอาจสิเบื่อ นี่ครับ ต้นสักนี่ก็ใหญ่เลยครับนี่ เงามัน ออกมารู้สึกว่ามันร่มดีครับ นี่ ร่มเย็นดี ร่มรื่นครับ เป็นแถวเป็นแนวปลูกตามไร่ทางนะครับ เบิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันดูดีเลยพี่น้อง มันมีความสุขเด้ แต่ว่าพี่น้องก็ไปเลือกเบิ่ง อันนี้เจ้าของนะครับ ว่าพื้นที่เจ้าของว่ามันเหมาะที่สิปลูกต้นไม้อิหยัง เนี่ยครับ ต้นสักครับ นี่ต้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ต้นใหญ่ ต้นนี้แฮงงามคักนี่ครับ สมมุติว่าอนาคตนี่ป๊าด หาอยากได้เฮือน อยากเฮ็ดเฮือนจักหลังนะครับเนาะ เอาพวกไม้สักนี่ล่ะ พวกไม้ประดู่นี่ครับ ต้นงามต้นใหญ่ แต่ผมเบิ่งมานี่ห้อย ปลูกยาวเติบเด้อพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ก็สวย พู้นนะครับ เป็นแถวเป็นแนว จากด้านพุ้นมานะครับเนาะ นี่ครับ ที่มาแล้วทางพุ้น เบิ่งมันมีเสน่ห์เลยพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าพี่น้องสิมักเบิ่งบ่ สิมักคือผมบ่นะครับ ถ้ามักจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเนาะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เข้าไป เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ครับ ครับ แทนที่สิได้อ้อยอย่างเดียว เพิ่นก็เอามาปลูกจั่งซี้แหละครับ นี่ ขอบๆ ริมๆ เพิ่นก็ได้พวกต้นไม้นำนะครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ เซียนเอาไปเลือกประยุกต์ใช้ ว่าอยากปลูกแบบใด นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นนาครับนี่ มันมีเป็นนาดงกับนาโคก นาดงก็คือนาโคกแหละครับ ส่วนฝั่งทางนาผมนี่มันจะเป็นนาลุ่มครับ ทางนี้เป็นนาขา เอิ้นขาดงพี่น้อง นี่ บุ้ย ต้นนี้แฮงใหญ่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ต้นประดู่ หาอีก 10 ปี 20 ปี มันสิใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง งาม นี่ก็บรรยากาศด้านนี้แหละครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านั่นแหละ ส่วนมากเพิ่นสิลงต้นสักนะครับ ตรงนี้ ต้นสักแล้วก็ยังมีกล้วยครับ มีกล้วยมีหยังแซมไปนำ นี่ครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับ เนี่ย สังเกตเบิ่งถ้าปลูกห่างๆ เนี่ยมันสิต้นใหญ่เด้อครับ ต้นสัก สูงพี่น้องนี่ สูงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นต้นประดู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นประดู่ แต่ว่าต่ำลงมาก็ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดเป็นยางพาราครับ เนี่ย เพิ่นได้เงินดีเลยครับ ยางพาราทางนี้ แต่ว่าผมบ่มีป่ายางครับ ป่ายางพาราก็สิเป็นรายได้ของทางบ้านเนาะครับเนาะ ทางหมู่บ้านเขาเจ้า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นประดู่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจ หาพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นไอเดียเป็นแนวทาง เอาไปปลูกไปเฮ็ดประดับ เอ้ย หยังก็ประยุกต์ใช้ในที่พื้นที่ของเจ้าของนะครับ ถ้าเป็นจั่งใดก็มักหรือบ่มัก หรือเฮ็ดจั่งใด พี่น้องปลูกไว้แล้วจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อครับว่าข้อยปลูกแล้วอยู่นาจักต้นจักต้นก็เว้าสู่กันฟังกันเด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมบอกว่าพี่น้องรับชมมาจังหวัดใดพร้อม ผมสิได้ฮู้จัก ได้ยิน ดีใจนำนะครับ ว่ามีพี่น้องอยู่ทางใดแน่เนาะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ